สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูโป้ยเซียนค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้จะทำการ เด็ดใบออกนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ออกเยอะๆ ใบนี้ก็คือจะแน่นเกินไปคือจะเยอะมากๆค่ะ เราก็ต้องทำการเด็ดออกนะ จะได้โปร่งๆโล่งๆ ถ้าโปร่งโล่งแล้วเนี่ยอากาศก็จะถ่ายเทได้ดี ก็จะทำให้ดอกไม้ของเราสวยงามค่ะ เด็ดออกให้หมดเลยพวกนี้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โป้ยเซียนออกดอกเยอะมากๆ เนี่ยค่ะ แต่งกิ่งแต่งก้านนิดนึง เด็ดใบออกให้เกลี้ยงๆ อันนี้ต้นที่เด็ดออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือเป็นแบบนี้เลย ปลายช่อก็จะมีแต่ดอกแล้วก็ใบนิดนึง เนี่ยค่ะ ทุกช่อจะเป็นอย่างนี้เลย เด็ดให้เกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะเนี่ย อันนี้ส่วนใบที่เด็ดเราก็เอามาไว้ ใต้กระถางแบบนี้ค่ะทำปุ๋ยไปในตัวเลย ต้นนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะ เด็ดออกให้หมดเลย ให้เกลี้ยงๆ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่า หนาม มีหนามเนี่ยค่ะ แทงมือทีก็จะเจ็บนะ อันนี้ก็ทำการขยายพันธุ์ได้หลายกระถางแล้วนะคะ อันนี้ เป็นกระถางที่ขยายพันธุ์ออกมา โป้ยเซียนนี่ขยายพันธุ์ง่ายมากๆนะคะ ถ้าว่ากิ่งไหนที่ยาวๆอะค่ะ เราตัดใช้กรรไกรตัดออกมานะ แล้วก็ไปทิ่มปักที่กระถางที่ดินเนี่ย ก็สามารถขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงให้มีรากก่อนก็ได้ โป้ยเซียนขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะแต่งใบเหมือนกัน เด็ดออกให้หมดเลย